ChaEunWoo JeffSatur และบิวกิ้นครับ เดี๋ยวเรียนเชิญทั้งสามท่านนั่งได้เลยนะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับที่เราจะได้เจอกับพวกเขาบนเวทีนะครับ เรียนเชิญครับ เดี๋ยวจะให้ทั้งสามท่านนะครับได้แนะนำตัวกันก่อนนะครับChaEunWoo แนะนำตัวก่อนได้เลยครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับ ชาวนะครับ
เจฟครับ
สวัสดีครับ JeffSatur ครับผม
สวัสดีครับบิวกิ้นครับ
แอบถามความรู้สึกดีกว่านะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่านี่คือโปรเจกต์แรกเลยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยครับที่มีศิลปินไทยและก็ศิลปินเกาหลีนะครับร่วมโชว์บนเวทีเดียวกันนะครับพี่บิวกิ้นก่อนเลยรู้สึกยังไงบ้าง
ผมนึกว่าจะไปทางนู้นก่อนนะ
<laughs> แวะทางนี้ก่อนเลยครับ
ดีใจดีใจครับเพราะว่าผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะทั้งในฐานะคนทำงานของศิลปินด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ได้มีโอกาสเข้ามาดูด้วยอะไรเงี้ยก็ดีครับดีเป็นการพัฒนาวงการเพลงไทยครับผม
พรุ่งนี้น่าจะสนุกมากเลยนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกของบิวกิ้นเหมือนกันนะครับพี่ดูชีความรู้สึกพรุ่งนี้ที่ได้ขึ้นเวทีร่วมกับศิลปินไทยเป็นยังไงบ้างครับ
네, 저도 좋은 취지를 가진 이 프로젝트에 함께하게 되어서 되게 기쁘고 또 감사한 마음인 것 같습니다.
ผมเองก็รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะฮะที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมโปรเจกต์ที่มีความหมายแบบนี้นะครับ
พี่เจฟล่ะครับรู้สึกไงบ้าง
จริงๆผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะว่าจริงๆการที่ได้ ร่วมงานกับคนที่แบบผมชื่นชอบทั้งบิวกิ้นแล้วก็คุณChaEunWooด้วยเนี่ยก็ดูซีรีส์เขาเยอะแล้วก็ฟังเพลงบิวกิ้นไปเยอะมากๆก็
เด็ก ครับ ครับ
ดีใจมากๆแล้วก็การที่มีงานแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ได้มีโอกาสที่แบบเราได้แลกเปลี่ยนงานศิลปะที่เราทำกันอยู่อะไรเงี้ย ในงานที่เราทำให้มันออกมาเป็นแบบสีสันที่มันแปลกใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นที่จะได้ อยากเป็นคนดูเหมือนกันนะ
ครับ
ที่ได้ดูโชว์นี้อะไรเงี้ย
เราจะได้เห็นอะไรแบบใหม่ๆไง
ครับผมยังไม่รู้เลยจะเกิดอะไรขึ้นพรุ่งนี้บ้าง นะฮะก็เดี๋ยวรอติดตามกันครับผม
ได้สนุกแน่นอนและในส่วนของความชื่นชอบของอีกฝั่งนะครับเนื่องจากว่าเวทีนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานกันระหว่างเกาหลีและก็ไทยถ้าถามพี่เจฟเลยครับพูดถึงเกาหลีก่อนพี่เจฟชอบอะไรในความเป็น Korea บ้าง
안녕하세요.
แหม ถ้าให้อีกคำได้ไหม
저는 제프 사터입니다.
นี่
ผม success แล้วนะ
คุณต้องไม่แพ้นะ
ผมกดดันเลยอะทีนี้
บิลกินเดี๋ยวเปิด Google ก่อน
เฮ้ย ใจเย็นๆ
อ่ะพี่เจฟชอบอะไรในฝั่งเกาหลีบ้าง
จริงๆผม ชอบหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ผมจริง ๆ หลาย ๆ แบรนด์ที่ผมชอบอย่าง Cat Series หรือว่า BTS Stray Kids อะไรเงี้ยผมฟัง K-pop ค่อนข้างเยอะมาก ๆ แล้วก็
ครับ
culture ภาษาผมก็พยายามเรียนอยู่ ด้วยเหมือนกันครับผมก็จริง ๆ ชอบหลาย ๆ อย่างมาก ๆ เป็นประเทศที่ไปบ่อยมากๆ คือจะให้เลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนี่ยากเพราะว่าจริง ๆ เรา อย่างดนตรีอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า เกาหลีจะเป็นประเทศหนึ่งที่มีสีสันใหม่ๆในดนตรีตลอดอะไรเงี้ยเหมือนแบบเขาพยายาม
ใช่
พัฒนาในเรื่องดนตรีตลอดอะไรเงี้ยถ้าให้เลือกอย่างใดหนึ่งผมเรียกว่าศิลปะละกันของเกาหลี
โอ้
ครับผม
พูดถึงเรื่องอาหารสักมื้อได้ไหมครับชอบเมนูไหน
ผมนะฮะ ผมชอบซัมเกียวซัลครับ
โอ้ทำไมถึงถูกใจเมนูนี้เพราะว่า
คือ ผมชอบกินหมูคือปกติแล้วผมชอบกินมันหมูไงแต่ว่าคือพอมันมาผสมกับที่มันเป็นเกลือกับน้ำมันงาผมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร
มันเข้ากันพอดี
มันม่วนครับ ผมรู้สึกว่า
คุณใช้คำนี้เลยได้
ม่วน ให้มันมีหลากหลายวัฒนธรรมในเวทีนี้
มันคือการ connect
ครับผมครับผม
ขอบคุณคุณเจครับพี่บิวกิ้นล่ะครับชอบอะไรฝั่งเกาหลี
ก็ผมว่า อุตสาหกรรมเนาะบันเทิงอะไรเงี้ยในประเทศเกาหลีทั้งฝั่งเพลงแล้วก็ฝั่งซีรีส์หรือว่างานแสดงเนี่ยผมว่าก็เป็น เห็นกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยว่างานของเขามันไปไกลระดับโลกอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นผมว่าเป็นผู้นำของเอเชียแล้วกันผมว่าการที่ มีการ connect ระหว่างไทยกับเกาหลีมันก็ทำให้ ตัวผมเองหรือว่าคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมบันเทิงได้เรียนรู้วิธีการทำงานหรือว่า สเกลที่มันไป สูงขึ้นหรือว่าไปอยู่สู่ใกล้ระดับโลกมากขึ้นอะไรเงี้ยว่า
ภาษาเกาหลีครับสักคำหนึ่งเมื่อกี้พี่เจมส์เขาซัดไปแล้ว
พี่กดดันเลย <laughs> 감사합니다
แค่นี้ก็โอเคแล้ว connect กันแล้วนะครับอึนุชิถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของฝั่งประเทศไทย อึนูชอบอะไรฝั่งประเทศไทยบ้างครับ
제가 지난 4월 초에도 태국에 방문을 했었었는데 음식도 너무 맛있는 것도 많고
네
또 무엇보다는 이제 태국 팬분들을 만날 수 있는 게 제일 좋은 것 같아요.
네
항상 올 때마다 반갑게 맞이해 주시고 항상 응원해 주시고 하셔가지고 올 때마다 항상 좋은 추억과 좋은 느낌을 갖고 가는 것 같습니다.
네
จริงๆผมเองก็ได้มีโอกาสมาเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งการมาเมืองไทยเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือการที่ได้พบปะกับแฟนๆในเมืองไทยนะฮะซึ่ง เวลาที่ทุกครั้งที่มาเนี่ยแฟนๆในเมืองไทยก็จะให้การต้อนรับที่อบอุ่นแล้วก็ให้กำลังใจผมอยู่เสมอนะครับทุกครั้งที่มาเมืองไทยเนี่ยผมเองก็จะได้รับความทรงจำดีๆและความรู้สึกดีๆกลับไปทุกครั้งเลยครับ
เนื่องจากเวทีนี้เป็นเวทีของการ connect กันครับอึนอูครับระหว่างไทยและก็เกาหลีนะครับถ้าเกิดจะถามว่าวิธีการ connect ระหว่างตัวเราเองกับแฟนๆของเรา อึนอูมีวิธีการ connect กับแฟนๆยังไงบ้าง
평소에 이렇게 일단 이렇게 자주 바로 마주보고 뵙는 것도 좋지만 이제
네
멀리서 소통을 할 때는 이제 SNS나 유튜브나 그렇게 해서도 소통을 하는 것 같아요.
네
ก็การสื่อสารกับแฟนๆเนี่ยการได้มาเจอตัวเป็นๆต่อหน้าแบบนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับแต่ว่า ด้วยระยะทางที่จะต้องอยู่ไกลเนี่ยบางทีเราก็ต้องใช้สื่อโซเชียลมีเดียนะฮะหรือว่าจะเป็น YouTube อะไรต่างๆในการที่จะคอยสื่อสารกับแฟนๆฮะ
คือดูเขาตอบไปแล้วนะครับโซเชียลมีเดียคุณสองคนต้องไม่ซ้ำแล้วนะครับคุณสองคนต้องฉีกออกไปเลยนะครับบิวกิ้นก่อนแล้วกันครับ
ครับขอบคุณมากที่มาทางนี้ก่อนครับ
ผมให้คุณก่อนว่าคุณ connect กับแฟนๆของคุณยังไงบ้าง
เอาแบบฉีกๆเลยใช่ไหมครับ
ฉีกเลย
โอ้กดดันกว่าเดิมพอ
แต่จริงนะแต่จริงนะแต่จริงนะ
ผมว่านี่แหละหมายถึงว่าเวลาเรามีโอกาสได้ perform อะไรเงี้ยหรือว่าได้ร้องเพลงอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเพลงก็เป็นสื่อหนึ่ง ของสารหรือว่าเป็น
การ connect กัน
ใช่เป็นศิลปะแบบหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เหมือนว่าเราจะคุ้นเคยกันว่าคำว่าเอ้ยดนตรีไม่มีภาษาเนี่ยผมว่ามันคือความรู้สึกมันคือสิ่งที่เราใส่ลงไปใน detail ของมันเนื้อร้องทำนอง
ครับ
arrangement อะไรเงี้ยก็ เพลงครับ
แน่นอนที่สุดนะครับพี่เจฟครับเขาเพลงแล้ว
ครับผม
เขาเจอแฟนๆตัวเป็นๆแล้ว
ขอฉีกๆนะครับพี่เจฟขอฉีกๆช่วย
คุณกดดัน พี่เจฟเชิญครับ
คือผมเนี่ยจะปกติผมจะดู Twitter ที่แบบเขาแบบแฟนๆคุณวันเสาร์เขา พิมพ์มา เปรียบเสมือนว่าเราเป็นแฟนคลับเขาอีกทีนึงเป็นแฟนคลับของแฟนคลับตัวเอง
ครับผม
ครับผมก็ แล้วก็จริงๆเราจะ connect กันผ่านมีมของผมซะมากกว่านะฮะในอินเทอร์เน็ตนะครับผมก็เป็นความสัมพันธ์ที่แปลกๆดีนะครับผมก็แต่ผมก็ รู้สึกว่ามันก็อบอุ่นดีครับ
คุณใช้ Twitter เป็นหลักใช่ไหมครับในการคุยกับแฟนๆแล้วก็ผ่านมีมตัวเอง
ใช่ใช่ใช่ อันมีเป็นที่จะโดนเขาเล่นมากกว่า
<laughs> เขาเล่นใส่เรามากกว่า
เล่นเรามากกว่าครับผม
แต่ที่แน่ๆครับนี่คือครั้งแรกเลยที่ถือว่าได้ร่วมงานกันบนเวทีเดียวกันของทั้ง3คนนะครับผมเชื่อว่าคงจะสนุกสนานแน่นอนในวันพรุ่งนี้นะครับคำถามสุดท้ายดีกว่านะครับอยากรู้ว่าพรุ่งนี้จะมี KONNEC CON แล้วซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับการรวมทั้งไทยและก็เกาหลีบนเวทีเดียวกันอยากให้แต่ละคนช่วยแง้มให้สักนิดหนึ่งเกี่ยวกับความพิเศษในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่เจฟก่อน
จริงๆไม่ตื่นเต้นเลยนะแต่จังหวะเหนียวคำของพี่เนี่ยทำให้ผมตื่นเต้นมากๆแง้ม
ผม ทิ้งเฉยๆทิ้งบอมให้เฉย
ทิ้งก็ ตื่นเต้น เตรียมตัวใช่ไหมฮะ
ครับความพิเศษได้เกิดขึ้น
โอ้
นิดนึงนิดนึงนิด
ครับผมจริงๆโชว์ผมในแต่ละโชว์มันจะมี
สั้นๆ
element ที่ต่างกันอยู่แล้วแล้วก็จริงพรุ่งนี้จะได้เห็นภาพที่จะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียว ในโชว์ผม ที่เคยเกิดขึ้นมาไม่เคยเห็นมาก่อนและจะเป็นครั้งสุดท้าย
ว้า ว
แล้วก็ ผมจะร้องเพลงที่ผมไม่เคยร้องมาก่อนด้วย
ว้า
แล้วก็จะร้องเพลงที่เคยร้องแล้วแต่ในเวอร์ชันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
ว โห
ว้าว ช่วย
เขาใส่เยอะเลยนะครับ
บิลกินดีๆนะ
คุณจะมาน้อยไม่ได้นะครับพรุ่งนี้ ความพิเศษจะได้เห็นอะไรจากบิวกิ้นบ้างครับเชิญครับ
กดดันนะกดดันก็จริงๆผมว่างานนะ KONNEC CON ผมว่าจริงๆแล้ว element หลักของมันคือการ Connect ศิลปินแต่ละท่านหรือวัฒนธรรมของไทยเกาหลีครับผมว่าจริงๆแล้ว ก็แง้มว่า จริงๆแล้วหมายถึงว่าศิลปินแต่ละท่านก็น่าจะมีโชว์ของตัวเองอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันคือการเชื่อมวัฒนธรรมมากกว่าเชื่อมโชว์เชื่อม element บางอย่างที่ผมว่าอย่างที่พี่เจฟบอกน่าจะไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนละกันครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงบ้างไปดูฉี่สำหรับความพิเศษในวันพรุ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นบนเวที บอกแฟนๆนิดนึงได้ไหมครับว่าจะมีอะไรบ้าง
네, 또 태국 팬분들과의 만남이니까 또 따뜻하게 들려주고 싶었던
เด็ก
곡을 네, 불러드릴 예정입니다. 기대해 주세요.
ก็เป็นการได้พบปะกับแฟนๆในเมืองไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้ก็จะเตรียมร้องเพลงที่อบอุ่นให้กับแฟนๆในเมืองไทยได้ฟังกันครับยังไงก็ขอให้ติดตามกันนะครับ
ไม่ใช่มีแค่อึนอูนะครับไม่ได้มีแค่พี่บิวกิ้นไม่ได้มีแค่พี่เจฟครับและจะมีน้องๆอีกหนึ่งกลุ่มที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลูกรักพระเจ้าเหมือนกันนะครับปรบมือกับ Proxie ดังๆเลยครับ Proxie เชิญครับ มาเลยครับเชิญครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ นี่ไฟแรงทุกคนหล่อๆทุกคนเลยนะครับ Proxie เชิญนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีหนุ่มๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พรุ่งนี้เราถือว่าเราเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษเลยสำหรับพี่ๆที่นั่งอยู่ทางด้านหน้าตรงนี้นะครับเราเด็กสุดเราน้องสุดเลยในวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นแอบถามเป็นอะไรครับพี่บิว
ครับ
คุณเป็นรุ่นพี่เขา
ครับ
พรุ่งนี้ Proxie ครับถามเลยความรู้สึกที่ได้เป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษของทั้งบิวกิ้นทั้งพี่เจฟแล้วก็ทั้งChaEunWooรู้สึกยังไงบ้าง
ครับก่อนอื่นก็ ต้องบอกเลยนะครับว่า Proxie ตื่นเต้นมากๆครับ
ครับ
ครับผมก็เป็นเกียรติมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสพวกเรา Proxie นะครับได้มา ร่วมแสดงบนเวทีเดียวกันกับรุ่นพี่ที่พวกเราแบบ respect แล้วก็ ฟังผลงานเขาอยู่แล้วครับ
ครับ อีกสักหนึ่งคน Proxie ครับใครจะพูดดี
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับผมแล้วก็ อยากจะให้งานในวันพรุ่งนี้นะครับผมทุกคนรอติดตามทั้งผลงานของพวกเราแล้วก็ผลงานของพี่ๆศิลปินทั้ง 3 ท่านนะครับผมหวังว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดีของทุกๆคนนะครับผมขอบคุณครับ
พรุ่งนี้น่าจะได้เจอความพิเศษบนเวทีเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะนี่คือครั้งแรกจริงๆนะครับคำถามสุดท้ายสำหรับทุกคนเลยบนเวทีนะครับเดี๋ยว Proxie อาจจะมีตัวแทนทั้งสองคนเนาะช่วยตอบคำถามนี้สักนิดหนึ่งนะครับคำว่า connect คำว่า connect ในความหมายของแต่ละคนคืออะไรนะครับ
ทางนู้นก่อนครับพี่เจ
พี่เจฟครับ
ครับ
อย่างน้อยเราก็เป็นเพื่อนกัน
มันมาเร็วฮะอันนี้มันมาเร็วนิดนึง
ผมรู้สึกว่า connect มันคือการที่แบบเราสานสัมพันธ์กันเนาะ ผมรู้สึกว่ามันไม่มีมนุษย์คนไหนที่เกิดมาแล้วไม่มีการ connect กับคนอื่น
ครับ
แล้วคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์คนหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยการที่เรา connect กับเพลง connect กับ คนมากมายอะไรเงี้ยมันทั้งเรียนรู้ทำให้เราเรียนรู้ตัวเองแล้วก็หลายๆสิ่งมันสอนตัวเราด้วยอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานศิลป์หรือคนก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ connect กับเขาแล้วแล้วก็เข้าใจเขาแล้วมันจะทำให้คนเราเข้าใจกันมากขึ้นครับผม
ขอบคุณพี่เจฟนะครับโอ้ความหมาย
ผมตอบเป็นนางงามเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เนื้อ
ผมลงมิสแกรนด์ปีต่อไป
โอ้ยตาย
ตอบดีแล้วตอบดีแล้วพี่บิวกิ้นครับ connect ในความหมายของพี่บิวกิ้นครับ
ครับผมว่าจริงๆแล้วหมายถึงว่ามนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะหมายถึงว่าทุกๆอย่างที่มันเกิดอะไรขึ้นใหม่ๆหรือว่าการที่เราจะพัฒนาไปข้างหน้ามันเกิดจากการ connect และเราร่วมเชื่อมพลังงานอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ที่มันดีขึ้นอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมว่าทุกอย่างมันคือประสบการณ์แล้วคือการเรียนรู้อะไรเงี้ยจริงเช่นกับวันนี้ทั้งศิลปินไทยกับศิลปินเกาหลีหรือว่าในเชิงอื่นๆของการ connect กันอะไรเงี้ยผมว่ามันสร้างสิ่งใหม่แล้วมันสร้างพัฒนาการให้กับหลายๆฝ่ายหลายๆองค์ประกอบเสมอครับ
ต้องขอบคุณผู้จัดจริงๆนะครับที่แบบเนรมิตสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดขึ้นได้ในประเทศไทยจริงๆนะครับ PROXIE ครับสองหนุ่มใครดี
ครับ ก่อนเชื่อว่าทุกๆอุตสาหกรรม
ครับ
มีหลาย ๆ องค์ประกอบที่จะสามารถทำให้มันเกิดขึ้นมาได้จริงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเอง หรือว่า แฟนๆทุกๆคนเนี่ยครับที่มีการเชื่อมต่อ connect กันด้วยสื่อต่างๆอยู่ตลอดอย่างที่พี่บิวกิ้นพูดอย่างเช่นเพลงอย่างเงี้ยครับฉะนั้นการ connect ก็เป็นการสื่อสารที่ สุดท้ายแล้วมันรวมทุกองค์ประกอบเพื่อผลักดันให้แต่ละอย่างมันดีขึ้นไปครับ
อีกสักหนึ่งคนใครดีใครยังไม่ได้พูดเลยครับ เชิญครับ
เกี่ยง นะเริ่มเกี่ยง
ครับผม
ครับ
สำหรับการ connect นะครับ connect ก็คือตามความหมาย connect คือการเชื่อมต่อครับ connect คือการสื่อสารในผู้คน โดยการที่สื่อสารเนี้ยมันกว้างมากๆ มันไม่มีรูปแบบการมองตากันก็เป็นการสื่อสารกัน เหมือนที่พี่เจฟบอกครับผมการสื่อสารคือความเข้าใจ เหมือนที่พี่บิวกิ้นบอกก็คือการสื่อสารทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆครับผม แล้วก็นั่นก็ทำให้พวกเราทุกคนในวันนี้ได้มาเจอกันได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมใหม่ๆครับผม
ดีมากๆเลย
ก็ พร้อมที่จะสื่อสารกันแล้วครับพรุ่งนี้
เนาะระหว่างไทยเกาหลีเลยนะครับอึนอูชี connect ในความหมายของอึนอูคืออะไรครับ
Connect는 공감해주는 거라 생각해요.
네.
좋은 거든 상처든 슬픈 거든 이렇게 감싸 안아줄 수 있는
네.
기본이라고 생각합니다.
Connect ผม มองว่ามันคือความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ดี หรือความรู้สึกที่แย่ หรือว่าจะเป็นบาดแผลในใจต่างๆ ถ้าหากว่าเรามีความเข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะโอบแล้วก็ปลอบซึ่งกันและกันได้ครับ
และนี่คือความหมายของคำว่า Connect ของศิลปินทั้งหมดที่จะขึ้นโชว์ในวันพรุ่งนี้นะครับผมย้ำอีกทีว่างานนี้ต้องขอบคุณผู้จัดและก็ทีมมากๆที่สร้างสรรค์เนรมิตให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ในประเทศไทยนะครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีดังๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวคุณนูยังอยู่กับเราก่อนนะครับขอบคุณบิวกิ้นขอบคุณพี่เจฟครับขอบคุณ Proxie ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณอูยังอยู่กันก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงต่อไปของเรานะครับแน่นอนครับว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้นะครับเราได้มีช่วงเวลาดีๆในการทำบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับ พี่บิวกิ้น เรามีการทำบุญครั้งยิ่งใหญ่นะครับซึ่งบอกเลยว่าเรามีการเปิดประมูลครับในส่วนของหมวกพร้อมลายเซ็นของคุณChaEunWooนะครับโดยรายได้ของเราจะมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กครับซึ่งวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการมอบหมวกพร้อมลายเซ็นและก็รวมไปถึงการมอบเงินให้กับมูลนิธิเราจะเกิดขึ้นบนเวทีแห่งนี้ครับในโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญคุณยุนซองจุนบนเวทีครั้งครับเรียนเชิญครับ และผู้ที่ชนะการประมูลในครั้งนี้ หมวกพร้อมลายเซ็นของChaEunWooชนะไปด้วยมูลค่าเงิน 400,000 บาท ขอเสียงปรบมือกับคุณ ภัทรนิรุ่งเรืองวัฒนชัยครับปรบมือกับคุณภัทรนิอยู่นะฮะเรียนเชิญครับ คุณภัทรนิครับเรียนเชิญครับสวัสดีครับ เรียนเชิญครับ รับหมวกพร้อมลายเซ็นจากคุณChaEunWooได้เลยครับ 400,000 บาทครับหมวกใบนี้พร้อมลายเซ็น ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ และคุณภัทรนิครับขยับมาทางด้านนี้สักนิดหนึ่งนะครับเราจะให้คุณภัทรนินะครับเป็นผู้มอบเงินนะครับให้กับมูลนิธิในส่วนของวันนี้มาอยู่กับเราด้วยนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กขึ้นมารับเงินประมูล 400,000 บาทบนเวทีครับปรบมือดังๆครับ จากมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับ 400,000 บาทนี้ เรามอบให้กับมูลนิธิเต็มๆเลยครับ ขอบคุณคุณภัทรนีด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมแอบถือหมวกให้ก่อนนิดนึงได้ไหมครับโอเคเรียนเชิญครับ เป็นการทำบุญครั้งใหญ่จริงๆขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณทางเวทีด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับใช่ครับใช่ครับ และก็แน่นอนครับขอบคุณคุณยุนด้วยนะครับขอบคุณครับ พรุ่งนี้เราจะเจอกันแน่นอนกับคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณ ChaEunWoo ดังๆเลยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 감사합니다, 여러분. 내일 만나요.
ขอบคุณครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ฮะ
감사합니다 และแน่นอนครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้จริงๆถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่ยังไม่มีบัตรอยู่ในมือพรุ่งนี้เราไปเจอกันนะครับกับ KONNEC CON นะครับซื้อบัตรได้ที่ www.konnecthai.com ครับขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยครับ Fantagio Cafe Amazon Escola Amazing Thailand ช่องวัน 31 ครับ Prestige Hair บองบองลาบิโอล่าฮิยานี่แซมาอุนชิกตังเดอะบิบิมบับมินิเมลไอเดียเอ็กซ์เพร วินมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กและดรีมดูผมเจมิเจริญแซ่จูพรุ่งนี้เราเจอกัน 4 โมงเย็นที่นี่ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ